ครับสวัสดีครับ แนะนำวิธีการใช้ Korg PA50SD นะครับ หลังจากได้เครื่องไปก็เสียบอะแดปเตอร์ลงไปข้างหลังนี้นะครับแล้วก็สวิตช์เปิดจะอยู่ข้างหลังนะฮะ ก็กดเลยครับ กดแช่กดเข้าไปเลยครับกดอย่างนี้นะฮะ แล้วก็รอให้เขาบูตเครื่องสักประมาณ ไม่ถึงนาทีนะฮะเนี่ยครับการบูตเครื่องของเขา เดี๋ยวเขาจะบูตเครื่องให้เองนะปั๊บนี่ขึ้นมานะครับ นะครับ50 SD นี่ ประมาณ 30 วินาทีเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นจังหวะไทยแรกนะครับ แล้วก็ขึ้นสไลด์เลยนะฮะสไลด์ตัวนี้นะครับ สไลด์นี้ก็คือปรับความดังของ ตัวแป้นคีย์บอร์ดนะฮะนี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะเบามากเบาน้อย ตัวนี้เป็น Accom Volume คุมหมด ตัวนี้เป็น Master Volume นะฮะ ถ้าไปต่อกับเครื่องขยายก็ไม่ต้องเปิดมากขนาดนั้นก็ได้นะฮะ จากนั้นถ้าเราจะเลือกจังหวะนะครับนี่ครับจังหวะนะฮะนี่ครับ ปุ่มซ้ายปุ่มขวาข้างล่างข้างบนนะฮะ นี่จะมีพวกสามช่า มันจะเป็นซ้อนอยู่นะฮะเนี่ยซ้อนอยู่กดหนึ่งครั้งเห็นไหมครับ มันจะเป็น เพจหนึ่ง เพจสองนะครับ มันจะมีหมดนะฮะสามชงสามช่า ถ้ามันตรงกับตรงไหนนะฮะเราก็กดเช่นสมมติเราเล่นสามช่าครับ มันตรงกับปุ่มนี้เราก็กดเลยฮะนี่ครับ ให้ไฟมันขึ้นอย่างนี้ เสร็จแล้วก็แล้วแต่นะครับจะกด intro หรือจะกด sync start นะครับ แล้วก็กดคอร์ดมันก็จะทำงานทันทีนะครับ เนี่ยฮะ นะฮะ ถ้ากดปุ่มนี้ เครื่องสายจะหยุดนะฮะนี่ครับจะมีแต่กลองนะฮะ ถ้าจะใช้จังหวะกลองก็เอาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็รัวกลองครับ1 2นะฮะอันนี้ก็เป็น variation 1 2 3 4นะครับ คู่กันกับตัวนี้นะฮะ นี่ครับ นะครับผมอันนี้ ending นะครับ อันนี้เบรกนะฮะ sync start sync stop นะฮะ พอถัดมาจากตรงนี้ก็จะเป็นพวกปุ่มเสียงนะครับผม นี่ครับปุ่มเสียงนะฮะนี่ฮะ ให้กดมาที่โปรแกรมนะฮะเราจะพบกับพวกเสียงแต่งนะครับ นี่ครับ เนี่ยแล้วก็โปรแกรมนะฮะนี่ฮะจะมีเสียงแต่งมากมายนะครับ Korg M1 Accordion YC พวกนี้ฮะ แชมป์กลองก็อยู่ตรงนี้นะฮะเสียงกลองนะครับ มีครบหมดนะครับ ตัวนี้เป็น pad นะครับ เสียงประสานนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็เป็น Transpose Octave นะฮะ ทีนี้ถ้าเราจะเล่น MIDI นะครับถ้าเราจะเล่น MIDI ก็ ไปกดโหมด Song Play ตรงนี้นะฮะ1ครั้ง แล้วก็ไปเลือกครับ S1 S2 นะครับ ทีนี้มันก็จะเสียบ SD card ไว้ให้แล้วนะฮะ SD card จะอยู่ตรงนี้ เราก็เลือกเลยครับเนี่ยครับสมมติว่าจะเอาโหมดเพลงไหนเราก็หมุนวงล้อลงไปฮะให้ลูกศรมันตรงกับที่ชี้นี่อย่างผมจะเอา MIDI ตัวนี้นะฮะ เราก็เปิดเลยครับนี่ครับ Open เปิด ว่าจะเอาเพลงแรกนะครับมันตรงกับตรงไหนเราก็กดเลยฮะ select ตรงนี้นะฮะ F2 นี่ครับทีนี้ก็มาหาหน้าที่2นะครับมันตรงกับ percussion เราก็กด1ครั้งแล้วก็เลือกอีกครับ เลือกอีกนะครับผมจะเอา MIDI ตัวนี้นะฮะไฟล์ตัวนี้ผมก็กด Open นะครับ หรือเราจะเลือกเพลงต่อนะฮะขออยู่ด้วยคนอะไรประมาณนี้นะฮะ นี่ขออยู่ด้วยคนนะครับแล้วก็กด ขึ้นไป เลือกเพลงได้นะครับตามใจชอบเลยนะฮะ เอารอยไถแปรแล้วกันนะฮะแล้วก็กด select นะฮะนี่มันตรงกับเลข2นะครับ ก็จะได้2เพลงฮะก็กดเล่นเลยครับ เห็นไหมฮะเลื่อนสไลด์มานะฮะ หรือจะเอาตัวนี้นะฮะเพลงที่1ครับก็กด play ได้เลยฮะ เดี๋ยวเพลงที่1ก็จะเล่นนะฮะ เห็นไหมครับ เล่นพร้อมกัน2เพลง นี่ครับอันนี้ก็คือโหมด MIDI นะครับผมถ้าจะกลับมาโหมด style play ก็มากดที่ปุ่มโหมดตัวนี้เลยฮะ อันนี้พวกแต่งเสียงแต่งจังหวะนะครับกับการ์ดนะฮะให้กดตัวนี้นะฮะ เสียงหนาครับกังวานดีครับตัวนี้นะฮะไม่ต้องห่วงเลยนะฮะมีจังหวะ นี่ฮะเห็นไหมครับ ตีเลยครับกด memory ถ้าไม่กดตัวนี้เครื่องสายจะไม่มานะครับ เห็นไหมครับจังหวะก็มาเลือกได้เลยนะฮะในนี้ฮะ นี่ครับมีจังหวะทั้งสตริงก็มีนะฮะนี่ จังหวะไทยนะครับนี่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ให้ไฟมันขึ้นนะครับนี่ มันจะปรับได้เยอะครับจังหวะเนี่ยเอาเพลงไล่อ้อยก็ได้นะฮะ นะครับ เยอะครับผมจังหวะพวกนี้สามารถนำเป็นจังหวะเล่นได้เลยฮะจังหวะเพลงรักมา5 ปีแล้วพวกนี้มีครบหมดเลยฮะเห็นไหมฮะ เสียงดีครับสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็ต่อนอกขยายก็เอาพุทนะฮะช่องนี้นะครับเอาพุทเนี่ยครับ นี่ครับเอาพุทนะฮะ1 2ตัวนี้นะครับผม ต่อบล็อกก็3รูนี้นะครับเอาพุทตรงนี้นะฮะ ครับ ขอบคุณนะครับผม